มาต่อกันที่เรื่องนี้กันหน่อยค่ะต้องบอกว่าทำเอาป่วนกันทั้งหมู่บ้านหลังจากที่มีคุณลุงรายหนึ่งเป็นตัวตึงค่ะแอบไปซดเหล้าตอนกลางวันแต่ปรากฏว่าคุมสติไม่อยู่อาละวาดข้ามวันข้ามคืนญาติพี่น้องจะเข้าไปเตือนจะเข้าไปห้ามไม่ไหวจริงๆที่สุดก็ต้องพึ่งมือตำรวจไปชมคลิปต้นเรื่องกันก่อนค่ะ
ไป ไปพักก่อนพักก่อน
หลังจากที่อาละวาดมาเรียบร้อยแล้วนะคะต้องพึ่งพี่ตำรวจแล้วนี่ที่เราเห็นคือคลิปที่พาคุณลุงคนนี้มาสงบสติอารมณ์ที่โรงพักค่ะที่ตำรวจสภ.เมืองชัยนาทนะคะคุณผู้ชมเขาคุมตัวคุณลุงรายหนึ่งอายุราวๆ60 ปีมาจากบ้านพักในพื้นที่ตำบลท่าชัยอำเภอเมืองชัยนาทหลังจากญาติแจ้งบอกว่าคุณลุงคนนี้ดื่มเหล้าเมาแล้วก็ชอบโวยวายโวยวายอย่างเดียวไม่พอขว้างปาข้าวของด่าทอชาวบ้านข้ามวันข้ามคืนรวมๆแล้ว20 กว่าชั่วโมงจนกระทั่งทำให้ญาติๆเนี่ยเขานอนไม่หลับชาวบ้านก็เดือดร้อนเหมือนกันบอกโอ้โหแบบนี้เสียงดังข้ามวันข้ามคืนจะนอนได้ยังไงจนคนแถวนี้เขาตั้งชื่อให้ใหม่ค่ะชื่อว่าตัวตึงท่าชัย
โอ้
ที่สุดแล้วเนี่ยก็ต้องพาคุณลุงรายเนี้ยไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักไปดัดนิสัยกันหน่อยพาไปเปลี่ยนที่นอนข้ามคืนกันบ้าง
ครับ
ทีนี้ฝั่งคุณลุงก็ยอมรับนะคะบอกว่าผมเนี่ยเมาจริงๆสาเหตุที่ต้องดื่มเพราะน้อยใจคนในบ้านชอบบ่นชอบว่าผมประกอบกับช่วงนี้อากาศร้อนใช่ไหมทำให้เครียดหงุดหงิดง่ายก็เลยไปซื้อเหล้าขาวมา1
อืม
ขวดแล้วก็ดื่มจนหมดเลยจากนั้นเนี่ยมารู้ตัวอีกทีนึงโอ้โหอารมณ์มันไปแล้วมันคุมไม่อยู่
ครับ
อาละวาดข้ามวันข้ามคืนก่อนที่ตำรวจจะพามาสงบสติอารมณ์มาเปลี่ยนที่นอนในห้องขังแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม หวังว่าหลังจากนี้จะกลับตัวกลับใจนะ คนอื่นเขาเดือด